เด็กมาเล่นน้ำค่ะ มาหาหอยด้วย เจตาได้กี่ตัวแล้วหอย กี่ตัว
ของตัว
สองตัว โอ้โห เจตาเก่งมากเลย
ของตัว
เหรอสองตัว
ตัวเดียว
ฮะ ตัวเดียว
นี่อันนี้
ไหนยกขึ้นดิ โอ้โห ตัวใหญ่มากเล
เยอะมาก
ย ครับ เยอะมากครับ
แต่มันตาไล่
เออเอางมงมหางมหางมหา
แม่โอเล่ก็เอาแล้ว
ฮะ อะไรนะ
จิบเฮียนกันแล้วยัง
อะไร
ที่เธอโตว่าโอเล่ก็เอาแล้วเยอะแยะ
อะไร อันนี้ก็หอยเน่าค่ะ หอยเน่า อันนี้เด็กกำลังงมหาหอยอยู่
เป็นสวยเน่า
บรรยากาศ สันเขื่อน หาดโนนยาว
นี่มัน ดีดีดีไหน นี่มันดีดีดี
<laughs> หอยหรือหินเนอะนี่
ฮะ
หอยหรือหิน
ไม่ใช่
อันอะไรสาหร่ายเหรอ หนูดีไม่ได้เลยเหรอ
หนึ่งตัว
อ๋อหนูดีได้หนึ่งตัว จุนตัวได้กี่ตัว
ที่โดโตไม่ได้
อ่ะยังไม่ได้เหรออ่ะงมหาขุดขุดดูเอามือขุดขุดจกจกลงไป
ตัวคุณครูก็ไม่เห็น
ก็ขยับไปที่ใหม่สิ
อะไรอ่ะ
อ๋อหนูนี่ได้สองเลย
เฮ้ย
เออได้ตัวใหญ่เลยเหรอจุนตัว โอ้ยเจตาตัวใหญ่มากเลย
แต่มันยังอยู่
เหรอ
ใช่ มามีชีวิตอยู่
โอเค หอยมีชีวิต
อุ้ยขยะหา
อันนี้ก็หอยที่เด็ก
อาหาร
หามาได้
มาทางที่ว่า
เยอะอยู่
ไม่เสือแต่ตอนที่เราจะหาอะไร
งมหอยที่แก่ง
แม่กี่ตัว
สี่ตัวเหรอ ไหนกี่ตัว ได้สี่ตัวแล้ว
อันเดียวแน่มันโดดแล้ว
ฮะ
มันโดดแน่
หล่นแล้วก็งมใหม่งมใหม่อ่ะงมงมงมใหม่
เย็นจัง
<laughs>
ยังหา ไหม ตังชอบอยาก เหมือนน้ำเย็น ที่นาง
ขี้มันเหรอ
ที่มัน น้องบอกว่าที่มัน มันลอยไปอะไรไม่ใช่ที่มันมันลอยแบบนี้น้องบอกว่าที่มันอะไร ไม่ใช่
หอยมันมีตูดด้วยเหรอ
เรือใบ
หอยมันมีตูดด้วยเหรอ
โอ้ยเรือยกหัว
ไม่ใช่ไงมันก็ไม่ใช่
แรงเลย ตานู้นเหรอ
ทางไหนอะ
มันไปตานู้นแน่
ไปไหนทางโน้น
มันโดดเด่น
อะไรโยกเยก
มัน ต่างมันโดดเด่น
มันไม่ได้โยกเยกมันคลื่นใครไปโยกเยกที่ไหน
ตัว
มันเป็นคลื่น
อะไรป้ออะไรป้อกลับมา จับไปใส่ในแมปปอก็ได้
นางทานางงุ่มหอย <laughs> ทานางงุ่มหอย <laughs> ทางางงุ้มหอยคือคักค่ะวะ <laughs> ทุงทุงตาลูลาทำอะไร ทุงทุงตาลูลางุมหอยเหรอ ฮะ
ดูใจ
<laughs> ทุงทุงตาลูลางุมหอย <laughs> โอ้ยอย่าโยนแรง
แม่ตกใจแล้ว
ไหนโอ้โหหอยใหญ่มากเลย
หาอีกหาอีก จะเจออะไรอะไรอะไรอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ย แน่แน่นอนโอ้ย ว้า
มามันเดินมาเฉยๆไหนล่ะโอ้โหได้เยอะเลยเหรอ
แม่เจออีกแล้ว
กี่ตัวแล้วน่ะ
เลยกี่อันเอง
3-4 อันเลยเหรอ
3 4 อัน
โอเค
อะไร ไม่ใช่หอยนะ มาตามมา ตามมา จะหาหอย อะไรปอมาอีกแล้วเยอะ อะไรบอกว่าเยอะเหรอเจ๊ตาเจ๊ตาขอเอามาดูหน่อย เฮ้ยไหนก็ได้เหรอ อุ้ยเจอของอันตราย
อะไร โยน